สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลในส่วนของ Captain Master นะครับ เลือกที่ Master Data File นะครับ เลือกที่เมนู Captain Master นะครับ ก็จะแสดงหน้าตาในส่วนของ Captain Master เราจะทำการเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ เลือกที่เพิ่มใหม่ครับ หลังจากนั้นเลือกพนักงานที่ทำการกรอกข้อมูลนะครับ เลือกชื่อกัปตันนะครับ เลขที่ใบอนุญาตนะครับ วันหมดอายุนะครับ เป็น สองพันสิบแปด แล้วกันครับ นี้ไม่เปลี่ยน เบอร์โทรศัพท์นะครับ เลือกชื่อเรือนะครับ ที่ทำการขับนะครับ เป็นเฟอร์รี่หนึ่งนะครับ เลขที่เอกสารอ้างอิงนะครับ ถ้ามี หมายเหตุนะครับ มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ เลือกสถานะทำการ approve ข้อมูลนะครับ เพื่อทำการยืนยัน หลังจากนั้นทำการกดบันทึกข้อมูลครับ ในส่วนของกัปตันมาสเตอร์นะครับ ก็มีการกรอกข้อมูลเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ